อ๋อบังเอิญดูข่าวนะฮะ พอดีนักศึกษากลุ่มนักศึกษา กลุ่มที่ไม่มีแกนนำแล้วเนี่ยก็ประกาศแล้วว่าไม่เอาแกนนำ นำกันเองทุกคนนำกันเองนะครับเป็นแบบนั้น อันนี้ก็เรียกว่า มันเป็น ยุทธวิธีในการสู้กับรัฐบาล เป็นยุทธวิธีสู้กับรัฐบาลเพื่อจะล้มรัฐบาล ก็ใช้การไม่นำละไม่มีผู้นำละลุยกันเอง นะครับแต่เมื่อลุยเสร็จแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องมีผู้นำอยู่ดีนะ ต้องมีผู้นำต้องมี เหมือนธนูมันต้องมีหัวแหลมๆมีตัวพุ่งไปมีเป้าหมายไปนะครับต้องมีผู้นำ นะครับ ผู้นำนี้ ผมมาเสนอเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ท่านอาจจะคิดว่ามาฉวยโอกาสนะคิดว่าผมมาฉวยโอกาสนะครับ ถ้าดูงานของผมนะ ดูวันที่ในอัปโหลดก็จะเห็นว่ามันเป็นงานมีงานเก่า พูดมานานแล้วผมพูดมาตั้งปี53 57นะฮะมันพูดมานานแล้วนะครับเพียงแต่งานผมมันไม่เป็นที่รู้จัก นะเป็นที่รู้จักเพราะมันฟังเข้าใจ ยากมันไม่เหมือนอย่างกระแสที่เป็นอยู่ กระแสที่เป็นอยู่มันก็ไม่สามารถพาประเทศออกไปได้นะมันก็ วนอยู่ที่เดิมอ่ะ มันไม่ใช่คำตอบประเทศไทย ปัญหาของประเทศไทยคือคนไทย ไม่เคารพหลักวิชา ไม่เคารพหลักวิชาไม่ทำตามหลักวิชาที่ถูกต้อง ไปทำตาม บุคคลไปทำตามบุคคลนะครับ ทีนี้การที่ผมมาประกาศเป็นผู้นำสูงสุด เป็นบุคคล นะแต่เป็นบุคคลที่อยู่ในขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองซึ่งจะมีทีมงานเข้ามาเป็น40 คน40 คนนั่นนะครับ ก็จะเข้ามาแต่ว่า ไอ้การที่ วางเส้นทางพุ่งไปเนี่ย นะครับ จะเอาหลายคนมาวางไม่ได้ผิดหลักวิชา ผิดหลักวิชานะฮะ ไอ้การที่ให้ทุกๆคนไม่มีส่วนร่วมเนี่ย มันใช้ในกรณีหลังจากที่มันมีเป้าหมายไปแล้ว มีเป้าหมายพุ่งไปแล้ว วาง step วาง concept มีแนวทางมีเป้าหมายมี concept ไปแล้วนะฮะแล้วจึงจะ มาร่วมทั้งหลายมาร่วมนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนมาวางแนวทางไปหมด อ้าวแล้วมันจะไปไหนอ่ะ อย่างนั้นไม่อย่างนั้นผิดหลักต้องแจ้งให้ทราบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจว่า มาช่วงชิงมาเอาอะไรมาเอาเปรียบอะไรเงี้ยเขาอุตส่าห์ ไม่เอาใครอย่างเงี้ยอยู่ๆมาประกาศเป็นผู้นำเลย ก็จะเกิดการต่อต้าน ก็ไม่เป็นไร คืองานผมนี่ไม่ได้อาศัยนักศึกษา ถึงแม้จะล้มรัฐบาลตู่ได้นะครับมีรัฐบาลใหม่ที่นี่ก็ล้มเหมือนกัน ล้มรัฐบาลใหม่ไม่เอานะครับ เพราะ เราจะเปลี่ยนยุคสมัยเราจะเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบไม่ใช้ระบบเก่าแล้ว นะครับเป็นแบบนี้มันคนละเรื่องกัน คืองานมันคนละงานกันนะ งานนักศึกษาเนี่ยล้ม รัฐบาล นะ เพื่อเลือกตั้งใหม่ แต่งานผมไม่ใช่ งานผมนี่เปลี่ยนยุคสมัยเลย ล้มระบบระบอบ รัฐธรรมนูญไม่ใช้ คณะรัฐบาลก็ไม่ใช้พรรคการเมืองก็ไม่มี มันคนละเรื่องคนละโลกกันเลย มันเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน แบบสมบูรณ์แบบ สั่งผ่านระบบสี่ฐานอำนาจ ไม่ได้สั่งโดยตรง สั่งผ่านระบบสี่ฐานอำนาจก็ไปดูระบบสี่ฐานอำนาจซึ่งดีกว่าระบบรัฐสภา แล้วท่านจะไปใช้ทำไมของเก่า ฮะ ใช้ทำไมของเก่า นี่แหละคือท่านต้องการท่านต้องมีผู้นำมันต้องมีหัวกระสุนพุ่งนำเป้าหมายไปสู่เป้าหมาย นะครับส่วนนักศึกษาที่ ไม่มีผู้นำนั้น ก็เป็นเรื่องยุทธวิธีสำหรับยุทธวิธีเฉพาะที่จะล้มรัฐบาลเท่านั้นเองในช่วงนั้น เป็นระดับเฉพาะก็แจ้งให้ทราบนะครับไปเดี๋ยวสับสนกัน นะแจ้งให้ทราบไปเดี๋ยวสับสน แล้วผมก็ไม่ได้มาช่วงชิงอะไร ผมประกาศตรงนี้อยู่แล้ว มาตั้งนานแต่คลิปผมมันช้า ทำคนเดียวอะ ช้า เป็นคนแรงงานมันต้อง ใช้เวลามาตัดต่อมันจ้อมช้าตามไม่ทัน แต่ก็ มีแนวทางเตียงที่ชัดเจน โดยไม่ต้องไปพึ่งพาเพราะงานผมนี่ไม่ได้พึ่งพาการบุกยึดประท้วง นะ หรือล้มรัฐบาลหรือล้มแล้ว ผมก็ไม่ได้ใช้อาศัยตั้งขึ้นมาใหม่ผมก็ เอาทิ้งอยู่ดีไม่ใช้ เพราะสิ่งที่ผมพึ่งพาอาศัยคือคนในตำบลนะ ไปที่ตำบล ให้ทุกๆตำบลจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นมา มันเป็นอำนาจของประชาชนอยู่แล้วในทุกๆตำบล นะครับ ตำบลนั่นแหละ เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นขอเชิญใครที่อยู่ในตำบลจัดตั้งได้เลย นะครับ ชาวบ้านถ้าไม่สนใจไม่เข้าใจ แต่ถ้าเป็นพวกอบจอบตอะไรที่เป็นทำงานเก่าอ่ะ ก็สามารถจัดตั้งได้เหมือนกันนะครับจัดตั้งได้เลยนะประกาศตัวเป็นเครือข่ายได้เลยนะครับ แบบนี้ต่างหากยังจะเป็น ของแท้ของจริงสมมุติว่า นักศึกษาล้มได้นะล้มรัฐบาลตู่แล้วจะทำไงอ่ะไปไหนต่อ ถ้าบอกว่าตำบลนั้นเคลื่อนไหวเองทุกตำบลเคลื่อนไหวเองนะ ที่จะสร้างระบบระบอบใหม่แล้วเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะเปลี่ยนโดยตำบลเปลี่ยน แล้วนักศึกษาล้มสู่ไปก็ไม่มีความหมายอะไรเนี่ย <laughs> ล้มไปจะไปเลิกไปทำรัฐธรรมนูญเหรอที่นี่ก็ไม่เอารัฐธรรมนูญน่ะมันจะมีความหมายอะไรก็ถ้าการนักศึกษาทำไป ลมแรงมันก็ต้องเป็นลมแรงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเงาสู้กับเงามันเป็นเงาสู้เงาสู้เงาดูงานผมไปแล้วผมจะบอกว่า ไอ้ที่เคลื่อนไหวกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันคือเงา สู้กับเงาโดยคณะราษฎรสร้างเงาขึ้นมา และเงามีตั้งสองตัวสร้างเงาสองตัวขึ้นมาแล้วเงามันผัดกันสู้กันอยู่เนี่ยมันเป็นผลพวงของคณะราษฎร มันเป็นเงาไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริง ตำบลต่างหากคือประเทศไทยตัวจริงตำบลทุกตำบลนี่แหละครับรวมกันเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจไปทำดีลตกลงต่างประเทศได้เงินมาคนละ10 ล้านบาทประชาชนทุกคนได้คนละ10 ล้านบาท ถามว่าประชาชน จะเลือกใครอ่ะเลือกนักศึกษาไหม เงินก็ไม่ได้แล้วบรรตู่ก็ไม่มีแล้วจะตั้งอะไรแล้วทิศทางไปไหนอ่ะผู้นำก็ไม่มี จะไปยังไงนักศึกษา รู้ว่านักศึกษาปรารถนาดีอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศใหม่แต่ว่าเนื่องจากนักศึกษาไปติดไอ้ สายธรรมศาสตร์มากไป นะทำให้หลงไปมาก นะทางที่ถูกหลักวิชาเนี่ยอยู่ที่นี่ ก็เชิญเข้าเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ เกิดปัญญาเป็นโสดาบันสมัยตายแล้วก็ ท่านก็ทิ้งแล้วล่ะทิ้งไอ้ ชุดเก่าความคิดเก่าไปเลย ท่านทิ้งโดยตัวของท่านเอง เมื่อทิ้งแล้วเนี่ย ท่านสมัครมาเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจก็จะได้สิทธิ์ ที่ได้รับทุนคนละ10 ล้านบาท10 ล้านบาทเป็นเงินที่เป็นเงินภารกิจที่ท่านจะต้องไป สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนะ10 ล้านบาทนี้นะครับเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ว่า เราจะสร้างเงิน10 ล้านบาทกันได้อย่างไร นะครับ แล้วก็ บางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ไอ้10 ล้านบาทนะครับเอาสมมติเป็นไปไม่ได้ก็ได้สมมติเป็นไปไม่ได้นะให้สมใจท่านไม่อยากให้เป็น คือท่านไม่อยากได้มีเงิน10 ล้าน ถ้าไม่ได้10 ล้านแต่ที่สิ่งที่ท่านจะได้อย่างแน่นอนก็คือได้ระบบระบอบการปกครองใหม่ที่เป็นธรรม ที่ถูกต้อง นะที่ท่านจะมีความมั่งคั่งตามมาทีหลังแต่มันช้า เพราะช่วงนี้น้ำขึ้นต้องรีบตัก รู้จักคำว่าน้ำขึ้นรีบตักไหม ขณะมีโควิดขณะที่โลกกำลังมีปัญหาเนี่ย ประเทศไทยเสนอทางเดินใหม่กับโลก แล้วเราได้เกิดขึ้น นะได้รับการยอมรับและเกิดขึ้นเลยเนี่ย อันนี้ต่างหากที่คนไทยต้องรีบแสดงตัวแสดงตน รีบสวมบทบาทนี้มาเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ ต่อประกาศตัวเวทีโลกแสดงแบบนี้ต่างหาก ไม่ใช่ไปซื่อบื้ออยู่กับโลกเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ขอเชิญเข้าดูงานผมแล้วรีบปรับตัวด่วน นะเงินเม็ดเงินก็มีให้อยู่แล้ว เพียงแต่ อย่าดูถูกกันเท่านั้นเองอ่ะเพราะว่า ความคิดชุดนี้เป็นของคนแรงงาน ไม่ใช่ด็อกเตอร์ ไม่ใช่คนเรียนนอกเรียนสูง แต่เป็นคนที่จริงใจ ผมคิดว่าท่าน เจอพวกเรียนนอกเรียนสูง <coughs> มาเยอะแล้ว แล้วมีอยู่เต็มประเทศแล้วเป็นไงแก้ปัญหาประเทศได้ไหม การที่แก้ปัญหาประเทศที่อยู่ในภาวะคับขันอย่างนี้ มันต้องใช้คนต่ำต้อยอย่างนี้แหละคนที่ถูกกดเหมือนกับท่านที่ถูกกดคนต่ำต้อยนี่แหละ จึงจะคิด ออกได้และคิดได้ดีคิดได้ตรงกับ กลุ่มของเขา นะ ผมก็เหมือนท่านแหละครับเงินเดือนหาไม่พอแต่ละเดือน ทำอย่างไรอ่ะเราจะมีความมั่งคั่ง นี่ไงผมเสนอให้แล้วแผนเนี่ยคนละ10 ล้านบาท ก็รีบสมัครมาสิ ก็แค่เอาบัตรประชาชนวางแล้วก็สมัครมาแค่นั้นเอง ทุกอย่างมันจะเดินไปตาม step มันเองนะครับเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปอื่นๆต่อๆไปครับ แล้ว take action กันด่วนเพื่อเป็น ประชาชนไทยมหาอำนาจกัน ทุกท่านครับสวัสดีครับ